สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งทุกๆ ครั้งนะคะลิสาก็จะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับสินเชื่อมาให้นะคะ คราวนี้ก็เป็นสินเชื่ออีกสินเชื่อหนึ่งที่สามารถนะคะกู้ผ่านแอปได้นะคะ ชื่อสินเชื่อ Cash Daddy ค่ะ ตามภาพที่ลิสาขึ้นให้เลยนะคะ เรานะคะสามารถโหลดผ่าน iOS หรือว่า Android ก็ได้นะคะ ซึ่งนะคะตัวแอปตัวนี้นะคะจะสะดวกมากนะคะสำหรับการที่ว่าเราจะโหลดมาใช้งานนะคะลิสาจะพามาดูเกี่ยวกับรายละเอียดของแอปตัวนี้กันนิดนึงนะคะ แอปตัวนี้นะคะ Cash Daddy เนี่ยนะคะเป็นแอปที่เป็นสินเชื่อบุคคลนะคะที่ให้กู้ได้สำหรับคนทั่วไปนะคะ ซึ่งมีวงเงินสินเชื่ออยู่ที่ สองพัน ถึง สองหมื่น บาท ดอกเบี้ยนะคะต่อเดือนก็ตกอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนระยะเวลาที่เขาให้นะคะก็อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด วันถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ ทีนี้นะคะวงเงินตัวนี้นะคะถ้าเราคิดเป็นต่อปีเนี่ยก็จะคิดอยู่อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สิบสองถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วนี่นะคะก็คือตัวอย่างนะคะที่ลิสาขึ้นให้ถ้าเกิดว่าเรากู้ที่ ห้าพัน บาทนะคะแล้วอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ระยะเวลากี่วันขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถนะคะคำนวณได้คร่าวๆตามที่ลิสาขึ้นให้ตอนนี้นะคะ ซึ่งคนที่ต้องการจะกู้นะคะเขาก็ขอว่าให้คุณมีอายุ ยี่สิบสาม ถึงอยู่ที่ สี่สิบห้า ปีนะคะ แล้วคุณก็ต้องเป็นคนที่มีรายได้ที่แน่นอนนะคะ แล้วก็นี่เป็นเบอร์ ที่ติดต่อ ที่ลิสาขึ้นให้นะคะ มีทั้งเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ แล้วก็มีอีเมลด้วยนะคะ คุณสามารถติดต่อเขาทางไหนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณกู้ผ่านทางแอป แล้วก็ติดปัญหาช่วงไหนคุณก็อีเมลไปถามเขาได้ แต่ว่าในเบื้องต้นคุณก็ไปโหลดแอปตามที่ลิสาขึ้นภาพให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วภาพ ที่เห็นนี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างของคนที่เขาเคยกู้มานะคะ แล้วลิสาก็เอามาให้ดูนะคะ แต่ว่าลิสาเอาไม่ได้เอาชื่อเขาเข้ามาด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าสังเกตดูเนี่ยคุณจะเห็นนะคะว่าแอปตัวนี้เนี่ยที่ประสบการณ์ของคนที่เขาเคยกู้เนี่ยเพิ่งจะเป็นเดือนพฤศจิกายนเดือนธันวาที่ผ่านมานี่เองก็คือเป็นข้อมูลของเร็วๆนี้เองนี่นะคะ คุณก็สามารถไปอ่านได้นะคะ เพราะว่าลิสาเอามาให้ดูแบบหลายๆแบบนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเออดอกแพงไปนิดนึง แต่ในกรณีที่เราต้องการกู้ฉุกเฉินจำเป็นจริงๆ เราก็จำเป็นก็ต้องใช้ก็ต้องจำเป็นนะคะ ก็คือต้องตามนั้นนะคะ แล้วก็ ในส่วนต่อมานะคะ แอปตัวนี้นะคะ นี่ก็คือภาพที่ลิสาขึ้นให้ก็คือเป็นการ อัปเดตนะคะของแอปตัวนี้จะได้แน่ใจว่า แอปตัวนี้นะไม่ใช่ว่าเขาปิดไปแล้วหรือไม่ได้ดำเนินการก็ยังมีการดำเนินการอยู่นะคะ ซึ่งแอปก็เป็นการข้อมูลอัปเดตเบื้องต้นตามที่ลิสาบอกไปนะคะ แอปตัวนี้นะคะก็อย่างที่ลิสาบอกนะคะ คุณก็ลองไปศึกษาดูเพราะว่าลิสาเอาแอปกู้โอนเงินออนไลน์มาลงให้หลายๆตัวคุณก็เลือกเอาตามที่ว่าคุณชอบแล้วกันนะคะ ขอให้คุณโชคดีในการกู้เงินนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ